บ่ฮู้อีหลีติ
กลุ่มรวมใจไทยอุบล เครือข่ายภาคประชาชนสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จัดกิจกรรมรวมใจไทยอุบลเยี่ยมยามถามข่าว วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบ นาที ที่ศูนย์เรียนรู้ภูมิปัญญาไทยวิทยาลัยหมอลำ และเกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียง บ้านทุ่งเพียง ตำบลสว่าง อำเภอสว่างวีระวงศ์ จังหวัดอุบลราชธานีว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานในกิจกรรมรวมใจไทยอุบลเยี่ยมยามถามข่าว โดยมีดร.ไขนภาสุทธิอาคาร ประธานกลุ่มรวมใจไทยอุบล และโครงการเยี่ยมยามถามข่าว เครือข่ายภาคประชาชน สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมพร้อมกันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีได้ร่วมตีโป่งเพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการเปิดกิจกรรม และชมศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาไทยวิทยาลัยหมอลำ และเกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียง พร้อมทั้งร่วมฟ้อนรำกับเครือข่ายหมอลำในจังหวัดอุบลราชธานีทั้ง ยี่สิบห้า อำเภอ ที่เดินทางมาร่วมกิจกรรมในวันนี้สำหรับกิจกรรมเยี่ยมยามถามข่าวเป็นการดำเนินงานตามโครงการประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างสรรค์สังคม จังหวัดอุบลราชธานีของกลุ่มรวมใจไทยอุบล จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นเครือข่ายของสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ด้วยการลงพื้นที่รูปแบบ On Ground โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างเครือข่าย และเพิ่มประสิทธิภาพงานประชาสัมพันธ์เชิงรุก ให้เข้าถึงระดับพื้นที่หมู่บ้านและชุมชน รวมทั้งเปิดเวทีให้ชุมชนได้มีช่องทางในการนำเสนอผลงาน ความคิดเห็น และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องราวที่เป็นประโยชน์ต่อท้องถิ่นและชุมชน ให้เป็นที่รับทราบอย่างกว้างขวาง รวมใจไทยอุบลเยี่ยมยามถามข่าวในวันนี้มีกิจกรรมที่หลากหลายประกอบด้วย การแสดงแห่กลองยาว การแสดงฝนหลวง การยกโครงโรงเรือนมักแปด และการเสวนาโสเหล่ไทยบ้าน คือประเด็นอุบลราชธานีเมืองหลวงแห่งหมอลำ ซอฟต์พาวเวอร์ไทยสู่เวทีโลก เกษตรนวัตกรรมใหม่ปลอดภัยต่อชีวิตเป็นมิตรสิ่งแวดล้อม และแรงบันดาลใจสู่การเกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียงเพื่อปลดหนี้โดยทำการถ่ายทอดสดผ่าน Facebook Fanpage และ YouTube ของสวท.อุบลราชธานี เพื่อเป็นช่องทางขยายผลการจัดกิจกรรมให้ประชาชนได้รับทราบอย่างกว้างขวางต่อไป สำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งจากเครือข่ายหมอลำจาก ยี่สิบห้า อำเภอ และเครือข่ายเกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียง ในพื้นที่จำนวน สองร้อย คนเข้าร่วมงาน
บัญชาพงษ์รักทรัพย์สินครับวันนี้ก็ดีใจครับที่ได้มางานเกษตรของอุบลวันนี้นะครับ ซึ่งก็มีท่านผู้ว่านะครับท่านก็มาเปิดงานนะครับแล้วก็เพื่อนำสินค้าของบริษัท เอ โฟร์ เอส Corporation นะครับซึ่งเป็นสินค้านวัตกรรมนะฮะระดับโลกเลยนะครับ สู่ชาวจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เราอยากจะนำสินค้าดีแบบนี้นะฮะให้กระจายสู่ทุก ทุกอำเภอและก็ทุกหมู่บ้านนะครับในจังหวัดอุบลและจังหวัดทุกๆจังหวัดนะครับ ซึ่งผมก็ภูมิใจครับที่ได้มีโอกาสได้มาในร่วมงานวันนี้นะครับ เพราะสินค้าวันนี้เป็นนวัตกรรมของโลกเลยนะครับเราสามารถให้เกษตรกรเนี่ยได้ลดต้นทุนนะครับและที่สำคัญได้เพิ่มผลผลิตครับ แล้วสินค้าเราเนี่ยเป็นนวัตกรรมล่าสุดของโลกเราสามารถเปิดปัจจุบันเราเปิดไปหลายประเทศทีเดียวนะครับก็ดีใจแทนชาวจังหวัดอุบลนะครับที่ได้ใช้สินค้าดีๆของเรานะครับและก็ภูมิใจเพราะว่าผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับ ทุกอำเภอและทุกหมู่บ้านจะได้ใช้ของเรานะครับขอบคุณนะครับ